ส่งเสริมพัฒนาการสมวัยให้เด็กได้เติบโตเต็มศักย
คือพูดว่าหยุดนี่คือต้องหยุดจริงๆนะ คือแบบว่าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนมาไหนนะคะ
อืม
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงด้วย คนบันเทิงร่วมเป็นกระบอกเสียงชวนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส Covid 19 หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจค่ะ ที่เจ้าตัวออกมาเชิญชวนทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาติ รวมถึงแนะนำกิจกรรมในบ้านด้วยค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกคนอยู่บ้านกันก่อนค่ะ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ เราก็รีบไปรีบกลับกัน ถ้าจะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะ เราก็มีช่องทางมากมายที่เราสามารถทำได้ในเวลานี้ค่ะ หรือถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมากมาย เห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้เวลาในครอบครัวด้วยนะคะ ก็อดทนอีกนิดเดียวค่ะ เพื่อพวกเราทุกคนและเราจะผ่านมันไปค่ะ
ขณะที่อยู่บ้านนะครับก็ต้องบอกว่าหนีไม่พ้นการออกกำลังกายครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับแพนเค้กก็ได้จัดเต็มออกกำลังกายกับน้องสาวรวมถึงใช้เวลากับครอบครัวแบบชิลๆด้วยนะฮะดูแล้วก็แฮปปี้ไปอีกแบบนะครับ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid 19 ตอนนี้ค่ะ ศิลปินดังหลายคนนะคะ ส่งความห่วงใยไปถึงแฟนคลับในช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกัน อย่างสาวเฌอปรางอารีกุลค่ะ หนึ่งในสมาชิกวง bnk สี่สิบแปด ก็มาเชิญชวนให้แฟนๆ True Insight ทุกคนลดความเสี่ยงโดยการอยู่บ้าน แล้วก็ได้ลดภาระของแพทย์ด้วยนะคะ รวมถึงพยาบาลที่กำลังทำงานกันอย่างหนัก ช่วยกันคนละไม้ละมือไม่อยากให้ไปรับเชื้อหรือไปเผยแพร่เชื้อให้กับคนอื่นพร้อมบอกถึงกิจกรรมที่สามารถทำที่บ้านให้แฟนๆ bnk สี่สิบแปด และ True Insight ได้ลองทำตามกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ เฌอปราง bnk สี่สิบแปด ค่ะ สวัสดีแฟนๆ True Insight ทุกคนนะคะ วันนี้เชอก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาอยู่บ้านกันนะคะ เชอเป็นคนหนึ่งที่อยู่บ้าน เราก็ลดความเสี่ยงที่เราจะติดเชื้อ Covid 19 ด้วย แล้วก็ลดภาระให้กับแพทย์พยาบาลที่ทำงานด้วยนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ ไม่แพร่เชื้อหรือว่าไม่ไปรับเชื้อจากที่อื่นมาด้วย ถ้าเกิดใครที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงๆนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยเชื้อมันสามารถติดจากการที่เราไปจับนู่นจับนี่มา เพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ รวมถึงอยู่ให้ห่างจากคนอื่นๆนิดนึง ระวังเขาจะไอหรือจามใส่เนาะ ก็ดูแลตัวเอง ห้ามมาจับตา จับจมูกหรือปากนะ เพราะว่ามันเป็นทางที่เชื้อจะเข้าไปได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพี่ๆพยาบาลทุกคนรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านเลยนะคะ เพราะว่าหนูรู้ว่าช่วงนี้ก็เป็นเรื่องหนักใจเนอะที่จะผ่านตรงนี้ไปพี่ๆทุกคนทำงานกันเหนื่อยมากๆ เราเป็นกำลังใจให้จริงๆ การอยู่บ้านเป็นอย่างหนึ่งที่จะช่วยพี่ๆได้ ส่วนใครที่อยู่บ้านนะคะ แบบเชอนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง อืม อันนึงเลยคือเราก็ยังคงทำงานได้นะคะ <laughs> แบ่งเวลาดีๆค่ะ เวลาทำงาน อ่า work from home กันนะคะ ถ้าใครที่สามารถ work from home ได้เนอะ แล้วก็ถ้าไม่ ไม่รู้จะทำอะไรอีกก็มีทั้งอ่านหนังสือดูซีรีส์ อินเทอร์เน็ตเรายังคงใช้ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ไงก็สามารถมาดูช่อง True Insight ก็ได้เนอะ คืองาน General Election นั้น คือการที่คัดเลือกว่าใครจะได้อยู่ในอันดับเท่าไหร่นะคะ ก็จะประกาศผลเรียกเรียกว่าตอนโหวตเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราเลื่อนประกาศผลเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ยังไงติดตามรายละเอียดได้นะคะ ตอนนี้ล่าสุดเป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ยังไงติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook ของ bnk โฟร์ตี้เอท เลยนะคะ มาลุ้นมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน เย้